สวัสดีครับ มื้อนี้พาเบิ่งสวนข่าข้างบ้าน ปลูกไว้ข้างบ้านครับ พอได้กินครับ ข่าสีขาวนะครับ พันธุ์นี้ ลำยาวๆ เพราะว่ามันงาม นี่เป็นรั้วข้างบ้านครับ ปลูกบ่ทันได้โดนครับ ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ยามอยากก็ไปก่นเลย ข้างบ้านครับ บ่ต้องไปเอาไกลครับ สำหรับข่า เขาเรียกว่าข่าขาวครับ เวลาต้มก็จะมีรสชาติหวานจักหน่อยครับ บ้านหลังนี้ชอบกินต้มไก่ก็เลยปลูกข่าไว้นะครับ ข้างบ้าน ลางเทื่อก็ได้ให้ปันพี่ปันน้องนะครับ ลางเทื่อก็ได้ขายพุ้นล่ะครับ อยู่สวนก็หลายๆ ครับ